สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศนะครับรับซื้อเหรียญ10 บาทนะครับ ใครที่มีเหรียญ10 บาทรุ่นนี้อยู่ในมือครับซึ่งเป็นพระเศียรเล็กนะครับผมจะให้ดู ง่ายๆเลยนะครับผมต้องการเก็บสะสมนะครับผมเชื่อว่า นะครับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้ปีนี้นะครับ จะมีราคานั้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมมองการตลาดแล้วดูท่าทางแล้วนะครับน่าจะไปไกลนะครับวันนี้ คลิปนี้นะครับขอเก็บสะสมนะครับกับเพื่อนๆนะครับขอแบ่งปันสัก 100,000 บาทกันแล้วกัน นะครับขอสัก 100,000 ผมจะซื้อราคาสูงนะครับ นะฮะจะซื้อราคาแพงขึ้นนะครับ ผมมีงบอยู่100,000นะผมมีงบแค่100,000นะ เอาเป็นว่าผมมีงบกับเพื่อนๆเนี่ย100,000ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดอุบลนะครับอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะเนี่ยเห็นไหมครับผมจอดอยู่ตรงที่เป็นพระพุทธรูปนะฮะถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็น่าจะรู้จัก นะครับ ผมมีงบให้100,000นะครับนี่จะว่าผมไปเอามาก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นะครับก็ยังเหลือเงิน ติด กระเป๋ากลับบ้านอยู่100,000งั้นผมประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับ ใครที่มีเหรียญรุ่นนี้ดูให้ดีนะครับเพื่อนๆนะผมจะซื้อตั้งแต่นะครับ ราคานะครับ60 บาทขึ้นไป เอาง่ายๆว่านะครับถ้าเกิดว่าทุกท่านเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับต้องยืนยันนะครับว่าเหรียญที่ผมจะพูดถึงเนี่ยพศที่ผมจะพูดถึงเนี่ยผลิตเยอะนะครับ คือผลิตสูงถึงนะครับตามข้อมูลนะฮะ 970,000 เหรียญ ไม่ใช่น้อยๆนะครับแต่ว่าผมขอซื้อสัก ลงทุนสัก100,000นะครับถ้าเกิดใครนะครับเจอแบบนี้นะเหรียญแบบนี้พลิกดูด้านหลังหน่อยถ้าเหรียญของคุณนะครับเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญ1บาทเนี่ยพระเศียรเล็กนี่นะครับเหรียญ10 บาทนะครับขออนุญาตฮะ เหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กแบบนี้เนี่ย เป็นปี 2541 ครับตามแค่นี้พอเลย ปี 2541 นะครับผมนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญใหม่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับและมีเปล่งรัศมีในเหรียญผมเพิ่มราคาให้เป็นเหรียญละ 1,000 บาทครับเมื่อก่อนซื้อ700ตอนนี้ผมให้ 1,000 นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่มีเปล่งรัศมีในเหรียญนะครับที่เป็นแบบ UNC ที่ยังไม่ผ่านงานใช้ปี 41 นี่แหละฮะผลิต 970,000 เนี่ยผมให้เหรียญละ1,000ในขณะนี้แต่ถ้าเป็นเหรียญธรรมดาแบบนี้นะครับไม่มีเปล่งรัศมีขอสภาพสวยๆหน่อยไม่ผ่านงานใช้เอาไปเหรียญละ100ถ้าผ่านงานใช้สภาพแบบนี้นะครับรับซื้อนะครับ60 ถึง 80 บาทครับ เพิ่มราคาให้เลย นะครับของงบแค่100,000นะเพื่อนๆนะครับผมมีงบเก็บสะสมแค่100,000ราคานี้นะราคานี้ถือว่าซื้อสูงแล้ว นะครับเอาราคานี้นะครับมีงบแค่100,000นะเพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะครับว่าผมซื้อปีอะไรนะครับอย่าลืมนะครับดูก่อนใช้นะเพื่อนๆนะ เหรียญแบบนี้นะครับเหรียญแบบนี้เหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กแบบนี้ขอเป็นปี 2541 นะครับพลิกกลับมาเป็นปี 2541 ไม่ผ่านงานใช้นะครับผมซื้อ100นะครับแต่ถ้ามีเปล่งรัศมีอยู่ในเหรียญผมให้1,000ในขณะนี้นะครับในขณะนี้นะครับถ้าผ่านงานใช้ไป60ถึง70 80 บาท นะครับซื้อในเวลานี้ในงบประมาณ 100,000 บาทนะครับสำหรับ FC นะครับ FC Siam Channel นะครับก็เฮกันทั้งคณะเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีแล้วก็ขอฝากนะครับเพื่อนๆที่ถ่ายถามเข้ามาด้วย ว่า Siam Channel นั้นซื้อเหรียญอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังเลยนะครับให้เพื่อนๆหาปากกาและกระดาษจดนะครับจำให้ดีนะครับถ้าเป็นเหรียญ10 บาทนะครับผมซื้อปีพ.ศ. 2533 2531 2541 นะครับแล้วก็นะครับถ้าเป็นเหรียญ5 บาทผมซื้อพ.ศ. 2540 2546 นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเหรียญ1 บาทซื้อปีพ.ศ. 2529 แล้วถ้าเป็นเหรียญ50 สตางค์นะครับผมซื้อปีพ.ศ. 2530 ตอนนี้ 2530 สภาพไม่ผ่านงานใช้ซื้อสูงถึง 15,000 บาทต่อเหรียญนะครับ แล้วก็ปี 2534 ครับเหรียญ50 สตางค์25 สตางค์นะครับผมซื้อนะครับมีพ.ศ. 2544 2542 2530 แล้วก็ 2551 2552 ซึ่งเป็นเนื้อทองเหลืองพระเศียรเล็กเท่านั้นซื้อราคาสูงสุดนั้นคือปี 2552 ครับผมซื้อแพงกว่าปี 44 และ 42 ถ้าท่านมีแต่ต้องเป็นเนื้อทองเหลืองพระเศียรเล็กนะครับอย่าเอาทองแดงมาอยากทราบว่าทองแดงหรือทองเหลืองให้เอาแม่เหล็กดูดดูนะครับเดี๋ยวจะรู้เรื่องนะครับแล้วก็ดูพระพักตร์ของพระองค์ท่านจะมีขนาดนั้นต่างกันถ้าเป็นเหรียญ10 วาระนะครับขออนุญาตบอกเพื่อนๆเลยแล้วกันเหรียญ10 วาระผมรับวาระเอเปก วาระคุดนะครับหรือว่า100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกแล้วก็เหรียญออมสินตอนนี้เริ่มซื้อแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญนะครับ20 นะวาระซื้อวาระอะไรที่เป็นขีดไขว้ด้านหลังเนี่ยนะครับเหมือนรูปใบโพธิ์เนี่ยนะครับแล้วก็วาระนะครับครบ100 ปีห้องสมุดหอสมุดนะครับผมรับซื้อให้ นะครับส่วนเหรียญสตางค์รูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตบอกเพื่อนๆเลยนะครับคลิปนี้เอาเต็มๆไปเลยสตางค์รูผมซื้อรศ132ให้ราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่เหรียญละ 30,000นะครับจะเป็น5 สตางค์1 สตางค์10 สตางค์ก็แล้วแต่ ถ้าเจอรศ132ได้ 30,000 แน่นอนนะครับสภาพที่สวยและเหรียญธรรมดาทั่วไปผมซื้อเหรียญครุฑ1 บาทแบบไม่อั้นเหรียญ5 บาทนะครับทุกพศที่เป็นครุฑรับหมดนะครับที่เป็นครุฑนะครับรับหมดนะครับแล้วก็เหรียญ10 วาระก็คือวาระครุฑด้วยนะครับวาระครุฑก็ยังรับอยู่นะครับแล้วถ้าเป็นนะครับในส่วนของเหรียญ เป็นวาระต่างๆเหรียญ1บาทก็คงจะเป็นนะครับ เสด็จนิวัตรประมาณนี้นะครับหรือว่านะครับที่ออกเนื้อเงินอะไรต่างๆนะครับก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคาได้นะครับนี่เป็นเกร็ดความรู้นะครับฝากหน่อยนะครับใครมีปีนะครับ41อยู่ในมือนะครับ41อยู่ในมือนะครับขอซื้อหน่อยแบ่งหน่อยนะครับมีงบให้100,000นะไม่ใช่เหรียญละแสนนะอย่าเข้าใจผิดนะครับก็คือมีงบให้100,000นะครับผมจะซื้อเก็บสะสมผมมองว่าตลาดนักสะสมจะไปไกลในปี41ถ้าเพื่อนๆจะเก็บไปพร้อม Siam Channel ก็ไม่ว่ากันนะครับถ้ามีก็ติดต่อมาเลยครับนี่คือช่องทางติดต่อนะครับซ้ายมือนะครับมี QR code แล้วก็มี ID ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆถ้าของเพื่อนๆนั้นตรงที่ผมรับซื้อเดี๋ยว ประเมินราคากลับทันทีนะที่อ่านถ้าผมยังไม่ได้อ่านใครขออนุญาตนะครับขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับใจเย็นนิดนึงเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆสมาชิกนะครับให้ความสนใจแล้วก็ส่งเข้ามาทางช่อง Siam Channel จำนวนมากเลยสำหรับเพื่อนๆนะก็นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องก็ฝากกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่ท่านพลาดในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากเราสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับเพื่อนๆครับ